ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับคราวนี้กลับมาที่เกมมือถือ Dragonica Mobile ครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับก็ไม่ใช่ของไลน์แล้วนะครับตอนนี้ Playpark มาเปิดเองเลยนะครับก็ไม่รู้แหละว่าเป็นยังไงนะฮะทำไมถึงต้องมาทำตัวใหม่นะครับไม่รู้เหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอาเป็นว่าเมื่อมันมีมาใหม่และเป็นเกมที่น่าสนใจก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับที่ต้องมาลองเหมือนกันนะมาลองเหมือนกันนะฮะก็ถ้าที่ลองเล่นดูนะรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะอ่าแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอะไรยังไงเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยกันละกันก็พูดตรงๆจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเกมมันก็นะเปิดมาเป็นปีแล้วนะครับแต่อันนี้คือจะเป็นแอปใหม่เลยก็คือเริ่มใหม่พร้อมกันนะครับโอเคอ่ะเข้าสู่เกมกันนะฮะผมก็เล่นนักเวทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมดอ่าหกอาชีพด้วยกันถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ลองดูกันแล้วกันเนาะแต่ผมเลือกนักเวทครับชอบนักเวทนะครับ อ่าก็การเล่นนะฮะอ่ามาถึงมีกิจกรรมกิจกรรมครับ Level Up Challenge นะครับนี่ครับรับของรางวัลกันเลยครับผม นะก็นะมีกิจกรรมให้เล่นนะฮะก็เผื่อใครไม่เคยเล่นเกมนี้นะฮะก็ลองโหลดมาเล่นดูได้เป็นแนว Action นะครับก็ใครเคยเล่น Dragonica ใน พี ซี ก็จะมีบางส่วนที่ละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่เช่นการต่อสู้นะแต่พอมันเป็นมือถือแล้วเนี่ยมันจะมีระบบ auto มีอะไรมาให้มันก็เลยจะดูง่ายขึ้นนะฮะวิธีการเล่นเกมนี้จริงๆก็ไม่ยากเลยนะครับมันจะมีภารกิจอยู่ตรงนี้ครับ mission นะตรงนี้มันจะคอยบอกเสมอว่าให้เราไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรและมีเมนูลัดให้พาไปสถานที่นั้นๆเลยนะและก็ผ่านทางระบบอันนี้ครับมันจะคอยสอนเรื่อยๆเช่นการตีบงตีบวกการอัปเกรดมันจะสอนเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นไม่เป็นนะฮะแถมมีภาษาไทยมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดใครโหลดมาไม่ใช่ภาษาไทยเปลี่ยนที่ option นะฮะอยู่ขวาบนมันจะมีเนี่ยเอ่อตั้งค่านะครับนะฮะกราฟงกราฟิกภาษาเห็นไหมครับก็ลองดูกันละกันเผื่อใครไม่ได้เป็นภาษาไทยก็ปรับตรงนี้ได้นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวจะไปสาธิตการต่อสู้ให้ดูกันละกันนะครับอยู่ด้านขวาล่างเนาะไปกันเลยนะฮะการต่อสู้สังเกตนะครับว่า map design ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากนะฮะ dungeon ก็ตามนี้ครับมีเป็นบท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 มีภารกิจประจำวันมี พี วี พี อ่านะครับมีหมดและดูด้านล่างครับเป็น dungeon พิเศษซึ่ง สรุปแล้วคือมีระบบให้เล่นค่อนข้างเยอะนะเยอะมากครับ raid บง raid boss นะฮะทำ circle นะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับเป็น dungeon พิเศษนะครับก็ลองกดเข้าไปดูเลยกันละกันเดี๋ยวเอาทีละด่านเนาะเอาเป็นด่านนี้ก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับก็จะมีลักษณะให้เลือกตามโหมดด้วยเวลาเราเข้ามาในแต่ละแผนที่นะฮะปกติยากหรือ multiplayer อ่าหมายความว่าเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะฮะก็ตามที่เห็นครับมันจะ drop ของคนละเกรดกันก็คือยิ่งยากก็จะยิ่ง drop ของดีนั่นเองว่างั้นเถอะนะฮะก็เวลาเราจะเล่นก็เนี่ยครับก็ผมเล่นถึงด่านไหนแล้ววะเนี่ยอ่าด่านเจ็ดนะครับ Echo Hill นะฮะด่านเจ็ดนะฮะเนี่ย Open อยู่นะครับก็เข้าไปเล่นกันเลยใช้ Energy นะฮะ อ่าโอเคนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นครับว่าอ่ามีเงื่อนไขในการได้สามดาวอย่างไร อืมอ่าแล้วทำไมต้องเล่นให้มันสามดาวล่ะ ถ้าเราเล่นสามดาวเนี่ยทำตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยมันจะได้เงิน cash ฟรีๆมานั่นเอง เราก็จะได้เอาไปจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่น โดยที่ไม่ต้องเสียเงินจริง อะไรแบบนั้นนะฮะ โอเคนะฮะก็มีบอกครับรางวงรางวัลได้อะไรอ่าแล้วก็ก่อนลงไปต่อสู้มี buff ด้วยนะอ่าเลือกได้ครับว่าอยากจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ ก็มันจะมีฟรีให้ตามจำนวนนะก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟรีหมดก็ต้องใช้เงิน cash นะครับ ก็ตรงๆนะฮะแล้วก็สามารถเลือกเพื่อนนะฮะไปร่วมผจญภัยได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของทางระบบนะครับ เป็นพวก จี เอ็ม เก่งๆทั้งนั้นนะฮะหรือว่าเป็นเพื่อนในเกมนะฮะก็สามารถเลือกนะครับไปร่วมผจญภัยกับเราได้นะครับอ่าโอเคอ่ะแล้วผมกดอะไรเข้าไปวะเนี่ยโอเคอ่ะโอเคอ่ะเริ่มต่อสู้เลยนะครับไปสู้กัน เอาล่ะมาดูบรรยากาศการต่อสู้ครับ เนื่องจากมันมี auto แล้วเดี๋ยวผมจะ auto ออกก่อนกันแล้วกันเนี่ยมันมี auto เนาะ มุมกล้องก็ปรับได้สองมุมนะฮะนี่เป็นมุมนี้กับมุม side scrolling นะฮะ นี่นี่คือเพื่อนเรานะครับเนี่ยก็เดินก็ตรงนี้ครับเดินได้นะครับ แล้วก็โจมตีก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเน้น combo นะครับมี A กับ M อ่าเน้น combo นั่นเองนะฮะสามารถกดอ่ารัวๆกดค้างก็ได้ครับ หรือว่ากดสลับไปสลับมาเพื่ออ่าสร้าง combo ที่แตกต่างได้นะเราเราสามารถไปดูได้นะครับว่าแต่ละ combo เนี่ยมันกดอย่างไรอ่าจะมีสอนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนมี skill ให้กดใช้ด้วยนะฮะก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นี่คือ skill ของนักเวทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้เสียงดังเกินไปหรือเปล่าหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเสียงดังยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าเสียงเกมดังไปนะฮะ โอเคนี่ก็คือแล้วก็มี dash ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการกลิ้งหรือสไลด์นั่นเองนะครับชุบนี่เห็นไหมเป็น dash นะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอ auto เลยก็แล้วกันนะฮะไม่พูดมากทำเพลงครับผม จะได้ประหยัดเวลาครับ แล้วก็อ้าวเฮ้ยไม่ทันไรตายซะแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนของเราเก่งนั่นเองครับ <laughs> ไม่ทันไรตายแล้วนะฮะโอเค คือผมจะบอกว่าเกมนี้มันมี potion ให้กดนะครับ ซึ่ง auto มันจะไม่กดให้ เราต้องคอยมากดเองนะครับอ่ะหลังจากจบก็มีมีเนี่ยครับ มีเป็น แผ่นป้ายให้เปิดนะครับ โอเคอ่ะได้สองดาวนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ต้องลองอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมไม่ได้สามดาวนะครับ โอเค เอ่อเดี๋ยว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 ออกมาก่อนนะครับทำไมมันได้แค่สองดาวนะ เราต้องมานั่งคอยอ่านรายละเอียดครับว่าเอ้ยเราทำอะไรพลาดไป อ่าทำอะไรพลาดไปนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะอ่ะก็นอกจากระบบดาวจะสังเกตเห็นว่ามันมีระบบการผ่านด่านเยอะๆด้วยนะอ่าถ้าผ่านด่านห้าครั้งได้อะไรสิบครั้งได้อะไรเห็นไหมเออก็นะมีที่เรียกได้ว่าลูกเล่นค่อนข้างเยอะในการลง dungeon นะครับก็ลองมาลงกันดูกันแล้วกันนะฮะลงกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะแล้วเราลองไปดูดิ พี วี พี เป็นยังไงบ้างนะฮะ พี วี พี อ่ะก็มีทั้งสองแบบ League กับ Tag Match นะครับ Tag ก็คือเป็นการสู้สองต่อสอง Real Time กับเพื่อน แต่ถ้าเป็นอ่า พี วี อี War เนี่ยก็คือจะสู้กับ เอ ไอ หนึ่ง หนึ่ง อ่าหนึ่ง หนึ่ง เพราะนั้นถ้ามีเพื่อน on อยู่เล่นด้วยกันชวนเข้ามาเลยครับ จะได้เล่นอ่าห้ำหั่นกับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเมามัน ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบ real time คือเจอคนจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะสาธิตแบบ พี วี พี กับ bot ให้ดูกันแล้วกันนะฮะ เอาใครดีวะเนี่ย นี่ละกันไอ้สามดาวนะครับ กดอ่า challenge ได้เลยนะฮะเพื่อเป็นการท้าสู้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น bot นะครับ ฝั่งเราก็เป็นคน <laughs> นะ เราต้องบังคับเองนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นก็ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ครับ มี skill ที่แรงที่สุดอะไรยังไงออกไปให้หมดครับ ถ้าความสามารถต่างชั้นกันมากก็ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ ก็คือแป๊บๆก็ตายแล้วนะไม่ได้สู้กันนานทั้งเท่าไหร่นะครับอ้าวจริงๆตายคู่นะ เพราะว่า skill skill ของทั้งสองฝ่ายมีผลอยู่นะฮะแต่ว่าผมฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ก่อนเท่านั้นเองครับ พอเข้าใจเนาะก็ พี วี พี ก็มีทั้งแบบสู้กับ เอ ไอ แล้วก็สู้กับคนอื่นจริง ๆ นะครับ มีอ่า Daily Dungeon มีเหมือนกันนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ แต่ละวันก็จะแจกของไม่เหมือนกันนะฮะ ของไออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ไอผลึกอันนี้นะ เดี๋ยวมีใช้ในการอ่าปรับปรุงอุปกรณ์มีนะครับ ส่วนไอตั๋วนี้ก็คือตั๋วผ่านด่านอ่าก็คือด่านไหนที่ที่เราเคยผ่านแบบ สาม ดาวไปแล้วนะครับไอเช่นด่านนี้ก็แล้วกัน เคยผ่านแบบ สาม ดาวไปแล้ว สามารถใช้ instant complete ได้นะครับ มีนะครับ เห็นไหมกดปุ๊บก็ผ่านเลยนะครับ อ่าก็ระบบนี้เราน่าจะคุ้นเคยนะ เห็นอยู่ในหลาย ๆ เกมนะฮะ เห็นอยู่ในหลาย ๆ เกมนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อกี้อีกอันนึงนะฮะ item อีกอันนึงที่เห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการ craft ของอ่าเกมนี้มีการ craft ของด้วยนะครับ เพราะนั้นก็มี dungeon อะไรที่เราสามารถลงได้ก็มาลงเถอะ เห็นไหมด้านล่างเนี่ย raid บง raid boss ใช่ไหมครับ อ่าถ้าเกิดเราไหวเราอะไรไหวเนี่ยก็มาสู้นะครับ มันก็จะได้รับรางวัลแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองมาสู้กันแล้วกันนะครับ มีตั้งหลายระบบนะฮะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะฮะ อ่ะก็เนี่ยแหละครับก็คือเป็นบรรยากาศการต่อสู้นะฮะแล้วถ้าเทียบกับเกมอื่นจุดเด่นมันคืออะไร มันก็คือเรื่องของการกด combo นั่นเองสลับกัน เอ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรแบบนี้นะครับนั่นแหละเรื่องของการ combo อ่ะแล้ว combo เราไปดูได้ที่ไหนนะครับ ดูที่ skill นะครับดูด้านล่างนะฮะ กดปุ๊บนะมันก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับของ skill เรานะครับ combo จะอยู่เมนูที่สี่เห็นไหมครับก็จะมีบอกว่าเราสามารถกด combo แบบไหนได้บ้างนะครับ ก็คือกดใช้ตัว M ได้เลย หรือกด A สี่ ครั้งไปเลยรัวๆ หรือกด A สาม ครั้งแล้ว M ก็ได้ หรือกด A A M A นะครับ หรือกด A A M M เห็นไหมนี่คือจะเป็น pattern หรือรูปแบบการกด skill นะฮะถ้าเกิดใครอยากเล่นเองอ่ะ ชอบเล่นเอง การกด combo อ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้น มี skill ที่หลากหลายมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาเล่นปล่อย auto อันนี้จะไม่จำเป็นเลย เพราะว่า bot มันก็จัดการให้เราเองอัตโนมัตินะครับ อ่ะไหนๆก็เข้ามาใน skill แล้วเราก็ดู skill กันนะฮะเกมนี้ไม่ได้มีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันแล้วแต่อาชีพนะครับ แต่ละ skill สามารถอัปเกรดได้นะฮะก็เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเราจะมีแต้ม skill สูงมากขึ้นนะครับเราก็เอาแต้ม skill เนี้ยมาจับจ่ายใช้สอยได้ตามอัธยาศัย อ่าตามอัธยาศัยนะครับ อย่างเช่นอ่าผมจะอัปเกรด skill ที่สามผมแล้วกันที่เป็น Meteor นะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะฮะอันแรกเลยก็คืออ่า Fire Absorb นะฮะเอาชื่อช่างมันก็แล้วกันนะครับ อันแรกเนี่ยจะมีผลทำให้ใช้ เอ็ม พี ของท่าเนี้ยน้อยลง ยี่สิบสามนะถ้าเป็นเนี้ย Fierce Explosion นะครับทำให้อาณาเขตของ skill เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และอันสุดท้ายครับทำให้ skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะจริงๆมัน สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คืออันอัพขั้นต่อไปกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเราก็สามารถที่จะมาอัพได้ ซึ่งทุก skill จะเหมือนกันก็คือลด เอ็ม พี เพิ่มขอบเขต แล้วก็เพิ่มความแรง จะเหมือนกันทั้ง สี่ skill เพราะฉะนั้นก็จัดสรรให้ดีก็แล้วกันชอบ skill ไหนอะไรยังไงนะฮะชอบยังไงอาณาเขตกว้าง ยิงแรงนะชื่อช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลเราไม่ได้สูงพอที่จะอัพได้ทุกอย่าง เพราะนั้นก็มาลองคำนวณดูแล้วกันว่าชอบอันไหนนะครับ ต่อมา passive นะครับมีเหมือนกันนะฮะก็มีแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างกันไปของเราเวทก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเพิ่มเวทนะครับก็ลองดูแล้วกันมีหลายอันนะฮะเนี่ย INT นะฮะแล้วก็ใช้ skill แรงขึ้นเพิ่ม เอ จี อาจจะได้หลบหลีกอะไรได้มากขึ้นนะฮะมีดูดเกินเวทด้วยสร้างบารง barrier นะมีและอันสุดท้ายเป็นท่า ulti นะครับเลเวลยี่สิบห้าถึงจะเปิดอ่ามี ulti ด้วยนะมี ulti ด้วยนะเออเกมนี้มี ulti ด้วยนะครับ นั่นแหละนะครับก็จะเป็นลักษณะของ skill นะฮะซึ่ง skill ก็มีสี่อันเนาะก็ไม่ได้มีอ่าอะไรซับซ้อนมาก ถ้าเกิดมันมีมากกว่านี้ก็ค่อยมาสลับ skill กันนะแต่คือเราสามารถเอา skill ลงไปได้สี่ skill นั่นเองนะครับ อ่ะนี่แหละก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้และ skill นะครับอ่ะแล้วระบบอื่นของเกมมีอะไรบ้างนะอ่ะช่องเก็บของนะฮะกดดูเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ อ่าหน้าตาของช่องเก็บของก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีไอทง item อะไรสามารถใช้ได้ก็ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ถ้าเกิดเราได้ของอันใหม่มา แล้วมันดีก็สามารถกดใช้ตรงนี้ได้ เพื่อเป็นการสลับสับเปลี่ยน และแน่นอนว่าของเนี่ยเกมนี้มันมีเรื่องของการอัพกงอัพเกรดด้วยนะครับ เวลาเราจะอัปเกรดทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปหา เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี คือคนนี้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 ดาวินคนนี้ นะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับ เห็นไหมมันก็จะเข้าสู่อีกระบบหนึ่งนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับทำอะไรได้บ้างล่ะก็นะครับอัปเกรดตีบวกได้เห็นไหมครับใช้หินสีแดงนะฮะเอาลองตีเลยก็แล้วกัน มีโอกาส fail นะครับมีโอกาส fail แต่ถ้า fail ปุ๊บมันจะ fail stack ไว้นะครับก็หมายความว่าจะทำให้เราตีครั้งต่อไปมีโอกาสติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรือสามารถใช้ Lucky Stone ได้เพื่อเพิ่มความอัตราการติดอะไรแบบนั้นนะครับ ได้นะฮะแต่ว่าต้องรู้สึกว่าต้องใช้เงินแกนนะถ้าจะไม่ผิดอ่าก็ถ้าเป็นอาวุธจะใช้หินสีแดง ถ้าเป็นเครื่องป้องกันจะใช้หินสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเลื่อนขั้นด้วยนะครับการเลื่อนขั้นนี่ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะเรียงจากขาวเขียว ขาวเขียวน้ำเงินส้มแล้วถึงไปม่วงนะครับอ่าบางคนสับสนเพราะว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ยน้ำเงินม่วงก่อนแล้วค่อยส้มแต่เกมนี้น้ำเงินส้มแล้วค่อยม่วงนะครับเวลาที่จะใช้ในการอัปเกรดนะครับก็จะใช้อันนี้ครับที่เป็นแท่ง แบบนี้อ่าซึ่งก็ได้จาก dungeon พิเศษใช่ไหมอ่าเมื่อกี้เราก็เคยเปิดเจอนะครับหน้าตาแบบนี้คือได้จาก dungeon พิเศษนั่นแหละก็สามารถที่จะไปสะสมนะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดขั้นของมันได้นะครับจากขาวกลายเป็นเขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินส้มส้มแล้วก็ม่วงนะครับน่าจะเป็นที่สุดของตอนนี้คือสีม่วง นะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันอ่าเนี่ยสีม่วงน่าจะเป็นที่สุด อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าสีม่วงมันอัปเกรดไม่ได้แล้วเท่านั้นเองนะครับ อ่ะแล้วนอกจากนั้นยังมีการ craft ด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดเราได้แปลนมานะครับสะสมของให้ครบตามที่กำหนดซึ่งของไอ้พวกนี้ก็ได้จากการลง dungeon นั่นแหละครับก็สามารถที่จะ craft ของได้ด้วยนะครับนี่เกมนี้ชิงโอ้โห Floral Earrings นะฮะก็นะดูดีดูดีสีม่วงด้วยนะครับเป็นของที่ระดับสูงที่สุดเนาะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแยกส่วนนะครับก็แยกส่วนก็คือจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ทำให้เราได้รับวัตถุดิบมา อ่าวัตถุดิบจำหน้าไว้นะครับไอ้พวกนี้ก็คือใช้ในการ craft นะอันนี้อันนี้กับอันเนี้ยไว้ใช้ในการ craft ส่วนในสามอันเนี้ยใช้ในการเสริมพลังซึ่งอยู่เมนูถัดไปนะครับโอเคอ่ะก็เลือกเลือกของที่เราต้องการที่จะอ่า สลายนะครับได้นะครับก็กดแยกได้เลยนะครับมันก็จะทำการประมวลให้ว่า อ่าชึบเนี่ยแยกนะครับมันก็จะประมวลให้ว่าจะได้อะไรเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมได้ก้อนธรรมดามาห้าอันนะครับ อ่ะต่อมาการเสริมพลังนะฮะก็ในแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะมี option แทรกอยู่ถูกไหมครับอ่าแต่ละอาวุธจะมี อ่า option แทรกอยู่ไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถใช้หินในพวกนี้มาอัปเกรดได้ซึ่งมันจะตามสีเลยถ้าเราจะอัปเกรดของสีม่วงก็ต้องใช้ไอหินไฟสีม่วงนะครับอันนี้ก็ใช้สีส้มแล้วก็อันนี้ก็ใช้สีน้ำเงิน อ่าแน่แน่นอนว่าเราสามารถเปลี่ยน option ตรงนี้ได้ด้วยนะเพราะว่า option อาวุธของผมตอนนี้คือเพิ่ม min minimum damage เพิ่ม int แล้วก็เพิ่มความแม่นนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยน option ได้เห็นไหมโดยใช้คัมภีร์แลกเปลี่ยน อ่าคัมภีร์คัมภีร์แลกเปลี่ยน option ซึ่งซึ่งจริงๆมันก็ได้จาก quest ได้จากอะไรค่อนข้างเยอะไม่ต้องไปส่งไปซื้อมาก็ได้นะครับเนี่ยก็ลองลองเปลี่ยนดูนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนได้เนาะเออ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูกันแล้วกันนะฮะบัตร reset ครับใช้ตังค์ห้าร้อยครับ ชิงเพิ่ม strength เพิ่มทำมะเขืออะไรเอาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองกดอีกครั้งครับอยากได้เพิ่ม int เพิ่ม max damage cri damage เพิ่ม cri โอเคอ่ะอันนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อ่าก็จะสังเกตเห็นว่าเรื่องของการอัปเกรดอาวุธนั้นมีค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะฮะก็ลองมาดูกันละกันครับก็มีอัปเกรดก็มีเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธก็มีนะครับเพิ่ม rank ให้กับอาวุธก็มีคืออยู่ที่นี่หมดเลยนะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับแล้วก็ในเกมนี้มันมี เอ็น พี ซี หลายตัวลองเดินเดินคุยกับมันดูนะฮะแต่ละคนก็จะมีระบบที่แตกต่างกันไปเช่นอันนี้ครับระบบกิลก็ลองเข้ามากันดูนะฮะผมสมัครใครไปไม่เคยมีใครรับเลยครับผม <laughs> อะไรแบบนี้เป็นต้นนะก็ลองกดดูเนี่ยมันมีหลายอันเห็นไหมครับเออนะมีกาโต้ช็อปด้วยนะครับก็เอาของมาแลกอะไรแบบนี้เป็นต้น แม่ก็ลองเดินเดินส่องส่องดูนะฮะก็มีลานกิจกรรมกิจกรรมด้วยนะฮะก็กดปุ๊บเนี่ยนะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการเปิดเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมครับก็ใครเลเวลถึงอะไรยังไงไปก็ได้รับรางวัลกันไปนะฮะก็รีบรีบรีบมาเล่นนะฮะใครที่ชอบจริงๆเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นแล้วก็รีบรีบเล่นอ่ะเจ็ดวันแรกอ่ะมันเป็นเจ็ดวันที่จะมีกิจกรรมและแจกของค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะลองแวะคุยกับซินดี้หน่อยดิอ่ะซินดี้คุยไม่ได้เว้ยคุยกับซินดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับซินดี้ไม่ได้โอ้เศร้าเลยนะฮะแต่คุยกับตู้สล็อตได้ครับก็ใช้เงิน cash จำนวนหนึ่งมาหมุนตู้นะฮะได้ครับมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะลองดูดิ เอ้ยเอ้ยโอ้โหอยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะเกมนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะแต่ผมไม่ได้อ่ะไม่มีบุญได้กับเขาสักทีนะฮะ โอเคอ่ะแล้วก็จริงๆไม่ได้ใช้เงิน cash นะใช้เงิน cash ยี่สิบจริงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนเยอะอ่าเราส่งหัวใจหาเพื่อนเพื่อนส่งหัวใจให้เราเนี่ยก็เอามาหมุนอันนี้ได้เหมือนกันโดยใช้สามสิบแต้มนะครับสามสิบแต้ม นะครับอ่ะอาร์มี่อาร์มี่โอ้อาร์มี่นี่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแน่นอนครับอ่าไม่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยงเลยเอา costume มาผสมกันอ่าอ๋อสัตว์เลี้ยงก็ใช่ครับก็คือมีเรื่องของการสัตว์เลี้ยงด้วยเออโอเค นะครับเพราะนั้นก็อย่างแรกเลยท่านต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับสัตว์เลี้ยงก็ถ้าเกิดขี้เกียจไปหมุนรู้สึกในร้านค้ามันมีนะ cash shop อะตรงเนี้ยเมนูเนี้ย cash shop มันจะมีร้านอ่ะสัตว์สัตว์เลี้ยงอยู่นะครับสามร้อยห้าสิบ cash โอตังไม่มีแฮะ นั่นแหละก็คือมีระบบสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็สามารถมาดูแลด้วยด้วยระบบอาร์มี่ได้นะครับไม่ใช่ระบบอาร์มี่มาหาอาร์มี่นะฮะอาร์มี่จะสามารถที่จะดูแลเรื่องของสัตว์เลี้ยงได้นะครับแล้วก็แถมเรื่องของถ้าเกิดมีแฟชั่นเยอะนะเอามาผสมผสมที่นี่ได้ด้วยจะได้แฟชั่นใหม่อะไรอย่างนี้ อ่ะก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นะฮะเห็นไหมอ่าก็จะมีเท่านี้ในเมืองหลักนะครับเพราะนั้นก็บางระบบจำเป็นต้องเดินหา เอ็น พี ซี ไม่ได้มีให้อยู่ในเมนูหลักข้างล่าง นะครับอ่าแล้วข้างล่างนอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับก็เรื่องของอุปกรณ์ก็บอกไปแล้วเนาะการ craft ก็เมนูเดียวกับ อ่าที่เราเข้าไป craft มาเมื่อกี้นะครับก็ดูได้นะครับแล้วก็แฟชั่นอ่าเกมนี้ใครมาเล่นช่วงนี้ตอนนี้แถมแฟชั่นอันนี้อยู่นะครับ Black Desert Hat นะครับตอนนี้แถมอยู่ อ่าก็เล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับก็เท่ดีนะครับเท่ไม่พอบวก stat stat ด้วยใช่ไหม อ่าบวก stat ด้วยถ้าจำไม่ผิดนี่ไงนี่ไงบวก stat ด้วยนะครับ นั่นแหละก็ใครเล่นช่วงนี้ได้ไปนะฮะสัตว์เลี้ยงก็นะรอรอให้มีสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับแล้วก็คลังเก็บของอ่ะเกมนี้อ่าถ้าเกิดกระเป๋าเต็มอยากจะเก็บของไว้ในคลังก็เก็บได้นะครับก็มันเก็บได้แค่สี่อันเองเนาะถ้าอยากเก็บมากกว่านี้ก็แง่แง่ไงครับผมก็ต้องใช้เงิน cash ครับผม แง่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  นะโอเคอ่ะ มาดูอันอื่นกันบ้างนะฮะมี achievement ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีทั้งเป็นภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์แล้วก็ภารกิจทั่วไปแนะนำให้ทำภารกิจประจำวันให้ครบครับเพราะว่าจะได้รับของเยอะแยะมากมายเห็นไหมเยอะไปหมดนะครับมาเล่นทั้งทีก็ทำทำให้มันผ่านนะครับต่อมาระบบ combination อ่า combination buff นะครับคือระบบนี้คือเป็นการเอาอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ติดตั้งอ่ะมาใส่ไว้ที่นี่ อ่ามาใส่ไว้ที่นี่ใส่ไว้แล้วได้อะไรล่ะเราดูครับใส่แล้วเราจะได้ buff นั่นเองเพราะนั้นมีอาวุธหรืออุปกรณ์เยอะๆอย่าเพิ่งขายลองมาดูว่าเราเอามาใส่ในนี้ได้ไหม อ่าถ้าเราเอามาใส่ในนี้ได้ก็ควรมาใส่แทนที่จะเอาไปขายหรือเอาไปสลาย เพราะว่ามันจะได้ buff ไงเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้แค่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ใช้แฟชั่นก็ได้นะครับเนี่ยใช้แฟชั่นได้หรือสัตว์เลี้ยงก็ได้ มีเยอะอย่าขายทิ้งให้เอามาใส่ใน combination buff นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มความสามารถ เห็นไหมก็ระบบเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้ครับ ก็เสริมปลีกย่อยก็ดูขวาบนนะฮะเกมนี้ก็มีเรื่องของการล็อกอินประจำวัน มีระบบ วี ไอ พี ใครเติมงงเติมเงินนะฮะคำถามยอดฮิตเลยแล้วเติมเงินยังไงอ่ะลองกดดูกันเลยครับ ไปดูพร้อมกันเลยว่ามันเติมยังไงอ่าลองกดดูเลยครับผม ซื้อเลยครับ นิ่งไปเลยครับอ่ะถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าบัตรเครดิตครับ ไม่มีไม่มีวิธีอื่นเนาะเรื่องของบัตรทงบัตรทูอะไรนี้ ก็น่าจะไม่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 มีนะ น่าจะไม่มี เพราะว่ากดปุ๊บมันขึ้นบัตรเครดิตเลยอ่าก็ลองมาดูก็แล้วกันนะฮะว่าอ่าจะเติมเงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็เติมแต่พอประมาณนะฮะไม่ต้องไปขโมยเงินใครมาเติมนะฮะเดี๋ยวเป็นคงเป็นข่าวกันอีกนะโอเคอ่ะอันต่อมานี้เป็นหนังสือ อันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกเนื้อเรื่องครับผมใครที่อยากอ่านเนื้อเรื่องย้อนหลังมาดูได้ครับ ก็อยู่ด้านขวาบน และอันนี้ครับสำคัญระบบเพื่อนที่ผมบอกนะฮะก็พยายามหาเพื่อนกันไว้ครับ ใครที่ล็อกอินด้วย Facebook เนี่ยคงสบาย เพราะว่าเพื่อนที่เล่นอยู่ก็ อืม ก็จะสามารถเอามาใช้ในเกมได้เลย แล้วก็ได้รับรางวัลอีกต่างหาก ถ้าเพื่อนใน Facebook เราเล่นเกมนี้เยอะก็ยิ่งได้เยอะเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ก็ลองลองมาดูกันนะฮะ ก็ลองหาเพื่อนก็ดู โอ้มีคน add มาพอดีเลยอ่ะยอมรับเลยอ่ะจะได้ส่งหัวใจให้ครับผมนี่เป็นไงส่งให้เลย นั่นแหละครับกับประมาณนี้ประมาณนี้นะก็หาพงหาเพื่อนกันได้ที่นี่นะครับ หาได้ที่นี่อ้าวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะผมจะบอกว่าเซิร์ฟเหมือนมีปัญหาพอดีไม่เป็นไรครับ เรารีวิวฉบับเบื้องต้นเสร็จพอดีก็ขออนุญาตปิดไปเลยก็แล้วกันนะกับเกม Dragonica Mobile นะฮะมาครั้งใหม่ก็เรียกได้ว่าเล่นง่ายขึ้นจริงๆนะเล่นง่ายขึ้นจริงๆมี auto มี auto มาให้ตั้งแต่แรกเลยรู้สึกแรกๆมันจะยังไม่มีให้อะไรแบบนั้นอ่ะมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น พร้อมกับของที่แจกง่ายขึ้น เยอะขึ้น เพราะนั้นใครที่คิดถึงเกมนี้หรือไม่ได้เล่นนานแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะเล่นก็ลองโหลดกันดูครับ Dragonica Mobile นะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีอะไรผิดพลาดไปประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ